วันนี้นะคะกลุ่มของพวกเราจะมาแสดงบทบาทสมมุติของประวัตินักคณิตศาสตร์นะคะ โดยมีสมาชิกในกลุ่มดังนี้ค่ะ หนึ่ง นายจักริดโมลารัตน์ค่ะ สอง นายวิสรุณคำแดงใสค่ะ สาม นางสาวครองฤทัยราศีค่ะ สี่ นางสาวจุติพรเสียงล้ำค่ะ ห้า นางสาวสุกฤตาวรเพชรค่ะ หก นางสาววราพรสาหัสค่ะ เจ็ด นายณรงค์ชัยสายเนตรค่ะ และดิฉันนางสาวอัชราพรบุตลาค่ะ ลำดับต่อไปขอเชิญทุกท่านพับกบ พับเก็บ พบกับ กำเนิดพีทากอลัสค่ะ เมื่อ ห้าร้อยแปดสิบสอง ก่อนคริสตศักราชที่เมืองซามอสประเทศกรีก พีทากอลัสได้ถือกำเนิดขึ้น
ข้ามีนามว่าพีทากอลัส ข้าเป็นเด็กที่ฉลาดที่สุดในเมืองนี้ เพราะอะไรเหรอ ในเมืองนี้มีเด็กแค่สองคน คือข้าพีทากอลัสและเพื่อนข้า ไมเคิล
พีทากอลัสเขาเป็นเด็กที่สนใจในด้านคณิตศาสตร์และดาราศาสตร์เป็นอย่างมาก
สองหนึ่งสอง สองสองสี่ สองสามหก สองสี่แปด เฮ้ย ไมเคิล นายเคยสงสัยไหม ทำไมผู้ใหญ่ไม่ให้เราไปไหนไกลๆบอกว่าเดี๋ยวตกโลก
โธ่ ก็โลกมันแบนไง เจ้านี่ขี้สงสัยจัง ข้าพาไปดูดาว
เมื่อพีทากอลัสโตเป็นหนุ่ม เขามีหน้าตาที่หล่อเหลามาก เมื่อเขาอายุ สิบหก ปี เขาได้เดินทางไปศึกษาวิชากับเทลิส ซึ่งเป็นนักปราชญ์เอกคนแรกของโลก
สวัสดี สวัสดี จำข้าได้ไหม โอเค ข้าไปทางไปทางรักคนเดิม เพิ่มเติมคือความน่ารัก ดูจากชุด วันนี้ข้ามาหาความรู้เพิ่มเติม อาจารย์ข้าอยู่ไหน อาจารย์ อาจารย์ครับโอ้ยล้มล้มครับอาจารย์ อาจารย์อยู่ไหนครับ
ฮะใครเรียกข้าเหรอ
ผมเองครับอาจารย์
นี่เจ้าอีกแล้วเหรอ
ครับ
อะไรอีก
ข้าต้องการมาหาความรู้กับอาจารย์ครับผม
เอาก็ข้าสอนเจ้าไปหมดแล้ว เจ้าเจ้าอะไรอีก มันเจ้าก็เดินทางกลับบ้านเมืองของเจ้าซะ
โอเคครับ
ก่อนเดี๋ยวก่อนเจ้าจะไปข้ามีของจะให้
นะครับอาจารย์
เจ้าต้องเปิด เจ้าต้องเปิดตอนเมื่อถึงบ้านเกิดของเจ้า เจ้าจะเพิ่งเปิดก่อน
ครับ
ข้าไม่รับรองความปลอดภัยของเจ้า
โอเคครับอาจารย์
ห้ามเปิดนะ ห้ามเปิด
ครับ
ห้ามเปิด
ครับผม
ถึงบ้านเมืองค่อยเปิด
จ้า
งั้นข้าไปละ
อาจารย์
โชคดี ห้ามเปิดนะ
ครับผม โอ้ เฮ้ย รอยใหญ่ในสมองข้ายังไม่พอข้าต้องไปหาความรู้เพิ่มเติมที่ต่างประเทศซะแล้ว
จากนั้นพีทาโกรัสได้เดินทางไปยังประเทศอาระเบีย เปอร์เซีย อินเดีย ก็ได้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้น
เฮ้ยเหนื่อยจังเลย เอ๊ะ อันนี้ ของของอาจารย์มันคืออะไรกันแน่นะ ทำไมอาจารย์ถึงไม่ข้าเปิดแต่ไม่เป็นไร อาจารย์ไม่รู้หรอกลองเปิดดีกว่า
ทันใดนั้นก็มีพายุและลมแรงเกิดขึ้น
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ
โอ้ยท่านข้าร้อน
ข้าก็ร้อน
พีทาโกรัสได้พบรักกับหญิงสาวที่มาพร้อมกับพายุ
แม่นาง แม่นางมาจากที่ใดหรือ
แค่มาจากพระอบพี่คะ
ฮะ
ข้ามาจากพระอบพี่คะ
อ๋อพระอบ เจ้ามีชื่อจริงว่าอะไรหรือ
ชื่อจริงข้าชื่อเยลลี่
นามสกุล
ปีโป้
เจ้าพร้อมที่จะไปศึกษาหาความรู้กับข้าหรือไม่
มันจะดีเหรอท่าน
งั้นไปดีกว่า
ทั้งคู่
มันเรียกว่าหุ่นไล่กาใช่ไหมแต่ว่าหุ่นไล่กานี่มันเป็นของปลอมมันไม่มีชีวิตหรอก เออขยับไม่ได้สิหุ่นไล่กาเนี่ย หุ่นไล่กาขยับไม่ได้หรอก จริงปะเนี่ย โอ้ เดี๋ยวป้าฮอน
ข้าล้อมคอกอูฐนะท่าน
ล้อมอย่างนอกแบบ เอ๊ะ
นี้พวกข้าก็เลยต้องเอามาต่อกัน
อืม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ห้า โอ้มันทำไมเป็นทั้งหมด ร้อนมากเลย เออคิดออกอยู่รอบมือเนี่ย อ๋อ
โอ้ย
คิดออกแล้ว คิดออกแล้ว
ใจจริง
ในรูปสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมใดๆกำลังสองของความยาวด้านมุมตรงข้ามมุมฉาก จะเท่ากับ
ด้านนี้ใช่ไหมคะ
ครับ จะเท่ากับผลบวกของกำลังสอง ของความยาวด้านประกอบ เดินทางต่อดีกว่าเราว่า
จากนั้นเขาได้ตั้งชื่อทฤษฎีนี้ว่าทฤษฎีพีทาโกรัสและเป็นที่ยอมรับของชาวอียิปต์ในสมัยนั้น เขาจึงได้อพยพไปยังเมืองโคตานาประเทศอิตาลี พีทาโกรัสได้ก่อตั้งสำนักพีทาโกเรียนขึ้น ซึ่งมีชื่อเสียงโด่งดังและเป็นที่รู้จักในด้านการศึกษา ปรัชญาคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์สมัยใหม่
นักเรียนเคารพ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีลูกศิษย์ทุกท่าน พวกเจ้ารู้ไหมพวกเจ้าโชคดีแค่ไหนที่มาเรียนสำนักนี้ เพราะว่าสำนักนี้ อืม เพราะสำนักนี้ มีแต่คนที่เก่งคณิตศาสตร์เท่านั้นที่จะมาเรียน ไหนลองท่องกฎโซตัสสำนักนี้สิ
ห้ามเผยแพร่ความรู้ให้กับผู้ที่ไม่ได้เป็นสมาชิกของสำนักปีทาโกเรียน
ไม่ได้ยิน
ห้ามเผยแพร่ความรู้ให้กับผู้ที่ไม่เป็นสมาชิกของสำนักปีทาโกเรียน
ดีมาก
ในขณะนั้นสำนักปีทาโกเรียนมีชื่อเสียงโด่งดังและเป็นที่รู้จักของคนจำนวนมากในอิตาลี อีกทั้งยังเป็นสำนักแรกที่มีความเชื่อว่าโลกกลมและไม่ได้เป็นศูนย์กลางของจักรวาล เช้าวันหนึ่ง ขณะที่พีทาโกรัสเดินผ่านร้านตีเหล็ก และได้ยินเสียงที่เกิดจากช่างตีเหล็กใช้ค้อนตีแผ่นเหล็ก และแผ่นเหล็กนั้นสั่นสะเทือน
เอ๊ะ เสียงนั้นเสียงอะไรเนี่ยมันมาจากไหน เสียงมาจากไหนกันนะ อ๋อ เสียงมาจากตรงนี้นี่เอง เอ๊ะ ทำไมค้อนกับเหล็กชิ้นหนึ่งทำไมถึงเกิดเสียงขึ้นได้นะ อ๋อรู้แล้ว
ออกไป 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 ออกไป
โกลัสลูก พีทาโกรัสพ่อพีทาโกรัสน่ะ ถูกขับไล่ออกจากเรือนน่ะ เราจะทำยังไงดีอ่ะ
ผมกับเบิดความคือคือกันเมีย
หลังจากนั้น ภรรยาและลูกของเขาจึงรับช่วงต่อในการสอน ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ความรู้และทฤษฎีพีทาโกรัสที่คิดค้นขึ้น ไม่ว่าจะเป็นทฤษฎีพีทาโกรัส สูตรคูณ ตารางพีทาโกเรียน จำนวนนับ และสมบัติของเสียงถูกเผยแพร่ออกไป ต่อมาพีทาโกรัสได้เสียชีวิตลงเมื่อ ห้าร้อยเจ็ด ก่อนคริสตศักราชที่เมืองเมตาปอนตัมประเทศกรีก
เออเออ
ที่คณิตศาสตร์